สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เป็นคำเตือนเนาะ ทีนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นบนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาว ก็ประมาณสัก 23 งวด เดี๋ยวอาจารย์จะสอนสูตรให้ด้วยนะคะ เด่นบนสูตรนี้เราจะตัวใช้นะคะ ก็มีหน่วยล่างนะคะ คูณด้วย3หรือว่าหน่วยล่างบวกกัน3ครั้ง เสร็จแล้วก็เอามาบวกกับร้อยครั้งที่1นะ5ครั้ง หรือว่าร้อยครั้งที่1คูณด้วย5บวกกับร้อยครั้งที่2 10ครั้งที่2บวกกับหน่วยครั้งที่2แล้วก็บวก4คงที่มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวก1อันนี้จะเป็นสูตรแบบ2ตัวนะคะ อาจารย์ลองเดิน3ตัวให้ดูนะคะ ส่วนใหญ่มันจะชอบมาแค่2ตัวฉะนั้นเราก็สามารถเน้นได้นะคะสำหรับสูตรนี้ อย่าลืมนะคะทุกครั้งต้องมีการบวก4ตัวนี้เป็นตัวคงที่นะคะเดี๋ยวเรามาบวกกันนะ ถอดสูตรกันสักงวด2งวดพอเนาะแล้วนอกนั้นอาจารย์ก็ทำมาให้ดูแบบสำเร็จรูปแล้ว ใครชอบก็เดี๋ยวแคปหน้าจอไว้นะ3ตัวนี้หรือว่า2ตัวนะคะ2ตัว ถือว่าเป็น2ตัวก็ได้นะ แล้วตัวสุดท้ายที่ตัวมันมีทั้งหมด5ตัวใช่ไหมที่เราเลือกหวยพวงไว้ เราก็สามารถตัดทิ้งไปได้บ้างนะคะ เพราะว่าเนื่องจากถ้าสูตรนี้นะเป็นตัวกำหนดนะคะว่า ตัวเลขอีก1ตัวนั้นเราไม่จำเป็นต้องเลือกก็ได้นะคะตั้งแต่งวดที่ออก9903นะตรงนี้เลยเนาะอาจารย์จะทำให้ออกงวดที่ออก903จะย้อนไปเอางวดที่ออก019นะ แล้วก็ตามคำสั่งสูตรเนี่ยเลยเนาะเดี๋ยวอาจารย์ติ๊กให้นะ ลองดูสักงวดหนึ่ง เริ่มงวดแรกเลยนะคะ เน้น2ตัวข้างหน้านี้นะคะ ตัวหลังนี่อาจารย์ก็ลองเรียงดู3ตัวเลย แต่ว่ามันเดินมันไม่มาเลยนะคะ ระยะยาว ตั้งแต่903นะ หลักหน่วยล่างออก65ใช่ไหม5 5คูณ3ก็เป็น15ร้อยครั้งที่1ก็5 5 5เป็น25ร้อยครั้งที่2เลข7ไล่ไปนะแล้ว10ครั้งที่2เลข8หน่วยครั้งที่2เลข0อันนี้เอามาเลย780นี่ก็คือ ครั้งที่2เนี่ยว่าง่ายเอาครั้งที่2มาเลยเนี่ย780ตรงนี้มาเลย แล้วก็อย่าลืมบวก4คงที่ตัวที่เป็นสีเหลืองๆนี่ ครบแล้วก็ทำการบวกกัน5กับ5เป็น10แล้วก็เป็น17 7กับ8ก็เป็น15 5กับ4ก็เป็น9ก็ได้901เขียนไปให้ครบ3ตัวเลยออก903มา เลข9นะกับเลข0 2ตัว ถ้าเราจะคิดว่ามันมาแค่ตัวเดียวก็ได้คือเลข9นะคะเป็นหลัก ส่วนใหญ่มันจะมาตัวข้างหน้านะคะตัวหน้า งวดที่2ลองดูอีกสักงวดหนึ่งเนาะตรง903หน่วยล่างก็ออกตัวนี้99ใช่ไหมเราก็เอา9คูณ3 9 3 3 9 27ร้อยครั้งที่1 7 5 3 5 7 5 3 5ร้อยครั้งที่2ก็6 7อันนี้ออก6 7 8เลยออกเรียงเนี่ย6 7แล้วก็8แล้วก็บวก4คงที่ เอาทำแค่2งวดเนาะ7กับ5เป็น12 2กับ6ก็เป็น8 8กับ7ก็เป็น15 5กับ8ก็เป็น13 3บวก4เป็น7ได้7 8 9ออก2 7 2นี่นะ มันจะมีมาด้วยกันแค่3 5งวดนะคะถือว่ามา2ตัวนอกนั้นก็จะมาแค่ตัวเดียวนะคะ งวดที่3นะคะ เอาทั้งหมดนี้บวกกัน7กับ4ก็เป็น11นะ1 2 3ออก8 7 2เนี่ยเข้าเลข2งวดที่4 5 6 7นะออก605ตัวแรกเนี่ยเลข5มานะคะ แล้วก็เลข6ตัวนี้ด้วย ใส่ให้หมดเลยเนาะสูตรนี้เดินได้110หน่วยค่ะที่อาจารย์วงเล็บตรงนี้ไว้110หน่วย ต่อมางวดที่5 3 4 5ออก5 3 0นะก็ เลข3ตัวนี้มาแน่นอนนะคะเลข3แล้วก็ตัวที่3มีงวดนี้งวดเดียวนะที่เข้าที่เวลาเรียง3ตัวนะคะ เราหาสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะได้สักตัวหนึ่งนะ5 6 7ออก4 5 3เลข5นะคะ 2 3 4ออก7 8 2เลข2มาที่หลักหน่วย งวดที่8 4 5 6นะออก4 7 8นะ เลข4นะ แล้วก็8 1 2นะเลข2งวดที่10 2 3 4เลข2ต่อไปงวดที่11 6 7 8ออก4 4 6นะเลข6งวดที่12 5 6 7นะเลข5เห็นไหม แถวหน้าเลยนะ งวดที่13เลข9ออกมา9 9 0นะเราจะใช้เลข9ตัวเดียวก็ได้นะพอเราเรียง9 0 1ใช่ไหมมันก็ได้2ตัว ถ้าเอาเลข9ตัวหน้า ก็เท่ากับว่าสูตรนี้ หลุดไป2งวดนะ ประมาณ23งวดนะจริงๆมันเริ่มออกตั้งแต่เริ่มเข้ามาตั้งแต่019นะ อาจารย์ตัดมาเอาแค่21งวดพอเดี๋ยวมันเกินสมุดเนาะ เอาดูเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ตัวหน้า งวดที่14เนี่ย901เหมือนกันเลยออก097ใช่ไหม2ตัวถ้าเราคิดแค่ตัวหน้านี่ก็คือเดินที่ตัวด้านหน้านะคะ งวดที่15นะแกะสูตรมาให้เรียบร้อยแล้วก็บวกกันมาได้ที่789ออก757นะเลข7ตัวนี้ เดินร้อยฮะแล้วก็เดินหน่วย จะคิดที่10หน่วยไม่ได้นะคะเพราะว่าสูตรนี้มันเดินร้อยนะเนี่ยอย่างงวดที่8เนี่ย หลักร้อยตัวเดียวนะ ตัวนี้เลยเลข4เนี่ย นอกนั้นก็มี10หน่วย10หน่วย10หน่วยก็เยอะนะ มีโอกาสมาได้ถึง2ตัวเหมือนกัน ต่อไป งวดที่16 4 5 6นะออก5 4 4ใช่ไหม เลข5ตัวนี้แนวทางของหลักร้อยนะก็เข้าอยู่เนาะเลข5ตัวที่2นี่นะ แล้วก็เลข4ตัวนี้อยู่ที่10หน่วย ก็คือมา2ตัวที่งวดนี้เป็นงวดที่5นะคะงวดที่5ที่มันมาถึง2ตัวที่เราเวลาเราเดินแล้วได้ถึง2ตัวฮะ แต่ถ้าเราอิงตัวข้างหน้านี้ก็ จะหลุดไปเหมือนเลขวิ่งตัวเดียวแบบนี้นะคะหลุดไป2งวดเองนะ เดี๋ยวค่อยดูเนาะงวดที่17 เอาทั้งหมดนี้บวกกันนะมาได้901นะ901ออก มาที่979นะตัวหน้านะคะไหม ถือว่าเป็น เลขตัวเดียวนะที่เดินระยะยาวพอสมควรเลย ตามจริงแล้วอาจารย์ก็แค่เดินให้3ตัวนะคะเดินให้3ตัว จะดูแนวทางของตัวเลขด้วยนะคะ งวดที่18ตั้งตามโจทย์มาเนี่ยตามสูตรนะแล้วก็มาได้ที่012ออก063ในเลข0นะ ตัวข้างหน้าอีกเหมือนเดิมนะ ต่อมางวดที่19 7 5 4 5 4 4นี่ก็10 4 3 12 2ก็7ก็เป็น901เนาะ395เลข9ตัวข้างหน้าอีก ต่อไปนะ งวดที่20 90 3304นี่ก็6กับ4เป็น10เหลือเลข9จึงยกมา901เลยนะงวดที่แล้วนะออก603เห็นไหมตัวข้างหน้าเนี่ยมันไม่มานะคะเลข9มาตัวข้างหลังตัวที่2ถ้าเราถือว่าหลุดแล้วมาอาจจะหลุดแล้วมานะคะ เนี่ย มาตัวที่2ถ้าเป็นเลขวิ่งตัวเดียวก็ถือว่าหลุดเลยเนาะเนี่ยมันเดินดีนะมันหลุดที่เป็นตัวอย่างนี้หลุด2ครั้งนะเนี่ยตรงนี้ ตรงเลข1นี่ตัวหนึ่งนะคะที่ไม่มา แล้วก็ยาวมาตลอด แล้วก็มา ถึงงวด ที่20นี่นะ เห็นไหมไม่มาเลข9ตัวนี้ สำหรับงวดนี้นะเดี๋ยวเราลองมาเคลียร์กันเนาะตัวเลข นี่เลย ก็คือเป็นงวดที่21นะจริงๆมี22 23ต่อมาอีกสัก2งวดนะคะท่านผู้ชมอาจารย์เอาแค่นี้เนาะ เอาแค่นี้ ก็คือ หน่วยล่างเนี่ยออก79ใช่ไหมเอา9คูณ3 93เป็น27ตรงนี้นะเลข7ร้อยครั้งที่1 9 5 45ก็ได้5อันนี้ก็900เลยตรงนี้เนาะเนี่ย งวดนี้อาจารย์ก็ได้โชคตรงนี้ด้วยนะคะยังไม่ได้ไปขึ้นตังเลย ใบอยู่ไหนก็ไม่ทราบเนี่ยอยู่ในกระเป๋านะ ไปซื้อเลขหนึ่งเนาะแล้วก็ได้เลขหนึ่งเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง มี คนเอาลอตเตอรี่มาขายให้นะก็เลยใจดี ซื้อไปเป็นเลขที่เราชอบด้วยนะ ก็เลยตามจริงก็ไม่ค่อยได้มีเวลาไปซื้อนะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เลข9669เห็นไหมนี่ของอาจารย์9อาจารย์ชอบนะ96หรือว่า69ก็ได้นะเอามาขายให้ก็เลยซื้อไปนะเลขก็ไม่ค่อยสวยเลยนะ900แล้วก็496นะ อาจารย์ก็เลยมาถูกตรงนี้9จนถึงวันนี้ยังไม่ได้ไปขึ้นเลยนะคะท่านผู้ชม เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ของ ที่ออก สงขลานะคะท่านผู้ชม จะออกใหม่อีกแล้วยังไม่ได้ไปขึ้นสตังค์เลยเนาะ ใบนี้ก็ได้ประมาณ 3,000 กว่าบาทเนาะโดนภาษีไป เนี่ยแหละนะบางครั้งเรามีโชคใช่ไหมจะซื้อ6996ใช่ไหมที่อาจารย์ให้ไปออกมานี่เลยเนาะได้ตัวนี้เลยใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ค่อยไปเนาะเดี๋ยวทำงานก่อนนะ7 5แล้วก็ตัวนี้100นี่เนาะ900เนี่ยที่อาจารย์บอกเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ถูกเลขนี้โอ้ไม่น่าเชื่อเนาะจริงๆไม่นึกว่าตัวเองไม่ถูกแล้วแหละ แล้วก็4นะของที่7กับ5ก็เป็น12 2กับ9ก็เป็น11 1บวก4เป็น5ได้5 6 7นะคะ5 6 7มันมาได้ถึง2ตัวนะ อาจารย์คิดว่ามันน่าจะกลับมาเดินตัวเดิม อาจารย์ฝันให้ไปเลยนะเลข5ตัวนี้นะแล้วมีจุดอื่นด้วยเดี๋ยวเราคลิปต่อไปเลยนะคะเลข5นะคะ5นี่แล้วก็ตัวเนี้ย เราเคยเช็คได้ในสูตรย้อนงวดใช่ไหม ที่มันไปชนมีเลขแนวทางของเลข7สังเกตเลข7ของสูตรนี้นะมันไม่เดินเลยนะคะท่านผู้ชมอาจารย์คิดว่า ตัวที่เป็นเลข7ในกลุ่มของหวยพวงเนี่ย ก็ไม่น่า ก็น่าจะตัดออกไปได้เนาะ ดีไม่ดีนะ อาจจะไม่มาก็ได้นะ อาจจะมาในสูตรแรกๆที่เราเรียนกันเลยนะ ตัวแรกก็คือ ของสูตร เดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนสูตรยอดนิยมนะ สูตรยอดนิยมเนี่ย งวดที่แล้วเป็นเลข8เดี๋ยวให้ดูนะเอาตรงนี้ก็ได้ เลข8ใช่ไหมออก603ตัวออกอยู่นี่นะเนี่ย603ตัวเลข8นี้ไม่มาใช่ไหม แต่มันมาตัวนี้แถวหลังนี่ตัวที่ออก0นี่ อันนี้ก็เหมือนกันถ้ามันไม่มาเนี่ยมันก็จะมาเลข3ที่อาจารย์ให้วิ่งไป3กับ5นะงวดที่ออก395ให้2ตัวนี้เลย มาทั้งคู่นะ งวดที่แล้วก็ให้วิ่งไปที่6กับ0 6ตัวเด่นเลยเนาะตัวที่วิ่งหนักๆเลยก็คือเลข6นะ0แล้วก็มี8อีกตัวหนึ่ง608แต่ตัววิ่งก็หนักๆก็คือตัว6นะคะเลข6แล้วก็สำรองมาอีกทีก็คือเลข0เลข8นะเพียงแค่ตัวกันตัวเนี้ย บางที มันอาจจะไม่มามันอาจจะมาตัวนี้เพราะว่า0ตัวเนี้ยมันไปชนกับอมตะตลอดชีพใช่ไหมก็มาจริงๆเลยนะ608เนาะ ออก603โอเค งวดนี้ก็เหมือนกันนะ เลข9ตัวนี้ก็ อยู่ในจัดอยู่ในตัววิ่งเหมือนกันแต่ถ้าให้ชอบบางครั้งนะ แต่สูตรเนี้ยมันทุกครั้งที่มันหลุดนะเนี่ยมันหลุดใช่ไหม มันไม่มาสีเหลืองไม่มามันก็จะมาสีเหลืองไม่มามันก็จะมานะคะสีเหลืองนี่คือไม่มานะคะมันก็จะกลับมา แล้วก็สี เหลืองตัวนี้ไม่มานะ งวดนี้ดังมากเลยเลข8ออก06 063นะไม่มาพอไม่มาอาจารย์ก็ให้วิ่งไปเลยนะเลข3แต่นี้มันติดติดกันเลยเนาะพอ ไม่มาแล้วมาอันนี้ไม่มาอันนี้จะมาไหมเลข9นะก็มีน่าสนใจก็คือตัวนี้9 1แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งคือ6แล้วก็5นะคะ9165นะหวยกลุ่มนะ ตัวเลข7ตัวนี้เนี่ยอาจจะเอาเลข4มาแทนเนาะ9ตัวแรกเลยนะที่เราทำมาแรกๆก็คือ9แล้วก็6เลขวิ่งตัวเดียวใช่ไหมชอบมาที่10หน่วย แล้วก็เลข5เลข5หวยพวงนะ หวยร้อยมาลัยเลข5ตัวเดียวเลยนะ965แล้วก็ เลข1นะ เลข1 1กับ7นี่อาจารย์คิดว่าน่าจะเป็น1นะเพราะว่าทางตรงนี้มันไม่ค่อยมาเลยแล้วก็ต่อไปก็คือเลข4นี่ค่ะหวยพวงเนาะคัดไปคัดมานะหลายรอบเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกก็ยังคงอยู่ที่ตรงนี้อยู่นะคะ นี่ อันเนี้ยมันมีสิทธิ์มา2ตัวได้ใช่ไหม ตรงเนี้ย5หรือ6แต่อาจารย์ให้ยืน5นะตัวยืนเลย ตัวนี้ก็คือ อาจารย์จะให้วิ่งนะคะ2ตัวนี้ วิ่งคือวิ่ง5กับวิ่ง1นะวิ่ง5แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็1ให้แบบ3ตัวเมื่องวดที่แล้วเลยที่ให้608อะนะ ให้5ให้1นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ9นี่ค่ะตัววิ่งนะ เลือกเอาเลยเนาะตัวเก่งของอาจารย์ก็คือเลข5นะ ตัวนี้นะเลข5หวยพวงนะเนี่ย กินหวยพวงแล้วกันมันจะได้ไม่มีไม่เอกสระอุ หวยพวงหรือว่าหวยกลุ่มอันเดียวกันนะพวง96514นะ นี่แหละ9 5แล้วก็เรียกว่า1ตัวนี้อยู่ในอมตะตลอดชีพนะ5กับ1แล้วก็9อยู่ในสูตรเด่นบนยอดนิยมนะคะอันนี้เอาตัวเลขน้อยตัวมาบวกกันเนาะแล้วก็ได้เป็นแนวทางของตัวนี้เลข9แต่สำหรับสูตรนี้เอาหลายตัวเลยนะคะมีการคูณด้วยก็คือ หน่วยล่างคูณ3ร้อยครั้งที่1คูณ5อันนี้ก็ร้อยครั้งที่2 10ครั้งที่2หน่วยครั้งที่2แล้วก็4คงที่เห็นไหมหลายตัวมาตรงเลข5นี้เลยนะ นี่เราก็จะรอผลอยู่เนาะ รอผลนะคะว่า3ตัวนี้จะมีให้เห็นไหมสำหรับงวดนี้นะคะ แล้วเราก็ถ้าเรา เลข5ถ้าชอบก็เอาวางไว้ในแนวทางของหลักร้อยนะ เด็ดดับชนเด่นให้เลือกเด่นไว้นะคะท่านผู้ชม5 9 4นะที่อาจารย์ชอบนะ5 9 4เนาะ5 9 4ยังคงชอบเลข9อยู่นะคะ ถ้าไม่ชอบเลข9เดี๋ยวก็ไปตัดเอาในโค้งสุดท้ายนะ5 9 4เพราะว่า9นั้นมันไม่มีอยู่ใน สูตรฟ้าประทานใช่ไหม แล้วก็5 9 6ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม6ตัวนี้เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะมันก็เดินดีมาหลายงวดงวดที่แล้วก็ได้เลข0นะ ก็เข้าแล้วมันชอบมาที่10หน่วยนะ ก็เอาไว้ที่10หน่วยนะก็คือไว้ที่หน่วย5 9 4หรือว่า5 9 6นะ5 9 4 5 9 6ถ้าเคยชอบแนวทางเลข9ก็เป็น5 9 1นะ เผื่อตัวนี้มาแค่ตัวเดียว6ตัวนี้อาจจะไม่มาอะไรอย่างนี้เพราะว่าตัวเดียวมันมีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสหลุดเหมือนกัน5 9แล้วก็6เอ้ย1นะ5 9 1ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วก็มาใส่สีให้หน่อยแล้วกัน อันนี้แนวทางเลขวิ่งนะใครจะเลือกตัวไหนก็ได้ก็แล้วแต่เลยเนาะ เดี๋ยวว่าอาจารย์ตอนนี้ชอบเลข5นะคะไม่ใช่จากสูตรนี้นะจากเขาเรียกอะไรนะไอ้ดอกจิกนะดอกจิกนะอาจารย์บอกไว้ก่อนเลยเนี่ยตรงนี้ทุกครั้งที่เป็นดอกจิกมันชอบมานะฮะ จะให้ดูในคลิปต่อไปเนาะ นี่ก็คือหวยกลุ่มนะมันก็มี9 6 4นี่5ตัวนี้นะแล้วก็ตัวจับ5 9 4นะตัวที่1คงแห้งแล้วเนี่ยเห็นไหม5 9 6แล้วอย่าลืมตัด9 4 9 6อะไรด้วยนะ แล้วก็ จะไปนั่นวันที่นะ เดี๋ยววงเล็บไว้หน่อย นี่3ชุดนะ แล้วถ้าเกิดใครไม่ชอบเลข9นะก็ลองกันไว้บ้างนะเดี๋ยวก็อาจารย์ก็จะไปกันไว้ให้ในโค้งสุดท้ายก็แล้วกันเนาะก็จะเป็น3ชุดนี้ ไม่สนแต้มนะคะท่านผู้ชม บางครั้งแต้มอาจจะทำให้ตัวเลขเราเพี้ยนไปนะ มันจับแบบนี้มันอาจจะไม่ได้แต้มหรืออาจจะได้ ก็รู้เดี๋ยวค่อยเช็คอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ตัวนี้นะชอบมากเลยนะ แล้วก็ ตัว ก็ตามจริงก็สวยทุกตัวนะ สวยทุกตัวนะคะท่านผู้ชมมันคนละสูตรละสูตรกันเนาะ อันนี้ถ้าหลุดแล้วเข้าจริงเนาะหลังจากที่มันไม่มางวดที่แล้วนะ890ใช่ไหม มันไม่มา8งวดนี้มันอาจจะมาเป็นเลข9ใช่ไหมเพราะตามสูตรมันคือเลข9ก็คือแนวทางของวิ่ง ตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้แคปอันนี้คือเข้าใจตรงกันแล้วนะ นี่แหละ เพราะตามจริงแล้วหวยพวงนะ มันมีโอกาสมาได้แค่2ตัวเหมือนกันถ้ามันเบิ้ลมันหามมันหาบเบิ้ลหามหาบมันก็มาแค่2ตัวแต่ถ้ามาตามเลขปกติแบบ603อันนี้มันก็จะมา3ตัวก็คือ3ใน5อาจารย์คัดเลือกมาเนี่ยให้เนี่ยชอบที่สุดแล้วนะคะสุดๆแล้ว อาจารย์เก่งปัญหาระหว่างเลข1นะคะกับเลข7จะชอบตัวไหนดีนะเพราะในราชาโชคเดินดีนะมีทั้ง7ทั้ง1นะคะท่านผู้ชม แต่มันก็ยังมีเลข5ติดติ่งไว้ทำให้ว่าถ้าเราเลือก5เราอาจจะไม่หลุดแล้วสูตรเยี่ยมนะคะ1 2 3 4ก็มีเลข4แล้วก็เลข1อยู่ในเยี่ยมนะคะชุดแรกเลยนะ5 9 4เนี่ยติดทั้ง คู่ขวัญนะที่เป็นเลข9ถ้าเราไม่เลือกเลข9 <coughs> ก็ไม่ทราบจะไปเลือกตัวไหนเนาะระหว่าง8901อ่ะ8901ทางของมันก็เป็นเลข9เราก็ต้องเลือกเลข9นะคะ มาก็เฮนะไม่มาก็ว่ากันใหม่เนาะเต็มที่แล้วนะคะท่านผู้ชม อ้าวคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากนะเด่นล่างสำหรับสูตรนี้สำคัญนะคะมันไม่มาสเปะสปะนะไม่มาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมันมาแถวหน้านี้เน่งๆเลยไม่มาแค่2งวดนะงวดที่ออก872ตรงนี้กับตรงนี้ที่สีขาวๆโล่งๆไว้นี่นะ ไม่มาแต่มันไม่มาแล้วมันก็จะเข้านะถ้าไม่มาแล้วมันจะเข้าไหมตามนี้เลย อาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ